สวัสดีค่ะทุกคนพี่รันนะคะ ช่องพี่รันนะจ๊ะประเทศญี่ปุ่นนะคะ วันนี้พี่รันเข้าไปดูคลิปคลิปหนึ่งนะคะ คลิปหนึ่ง ของบอสโจนะคะ บอสโจนะคะ พ่อบุญธรรมของน้องอุ๋งอิ๋ง พี่รันไปเห็นแล้วมันประทับใจมากเลยค่ะ แล้วก็เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็คือบอสโจ เขาบอกว่าถ้าได้ ยอดวิว2 ล้านวิวจะมอบทองให้น้องอุ๋งอิ๋ง1 บาทกับ น้องลำเพลิน1 บาทนะคะ แต่บังเอิญ บอสโจ เพลงของบอสโจยอดวิวไม่ถึง2 ล้านภายใน1วัน เราช่วยกันดันนะคะ ช่องพิรันนะจ๊ะประเทศญี่ปุ่นก็ช่วยกันดันนะคะ ช่วยกันดันแต่ไม่ได้ ถึง2 ล้านวิว ภายใน1วันนะคะ แต่ได้1,700,000วิว1,700,000วิว แล้วก็มันเป็นภาพที่ประทับใจ ที่พี่รันต้องเอามาขึ้นลงคลิปเป็นคลิปสั้นเอามาลงให้ ทุกคนสาวน้อยFC ของน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ FC ของ คนรักอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ FC ของ พี่รันคิดว่าทุกคนคงจะดูมาเรียบร้อยแล้วล่ะนะคะบอสโจเขาลงคลิปเรียบร้อยแล้ว แล้วพี่รันก็เอามาสานต่อเอามาสานต่ออีกทีหนึ่งเอามาสื่ออีกทีหนึ่งแล้วก็เอามาลงคลิป ให้ดูอีกทีหนึ่งแต่มันไม่มีภาพประกอบมีแค่พี่รันนั่งนั่งนั่งคุยนั่งพูดนะคะ ก็มันเป็นภาพที่ประทับใจนะพี่รันว่าเป็นภาพที่ประทับใจมากพี่รันว่าความรักของคนเราไม่จำเป็นเราต้องเป็น พ่อและก็แม่แท้ๆนะพี่รันว่า พ่อบุญธรรมที่รักเราจริง แล้วก็ให้ความรักเราอย่างจริงใจ แล้วก็ ลูกลูกบุญธรรมที่ให้ความรักกับพ่อบุญธรรมแบบจริงใจ มันก็มีนะคะพี่รันว่ามันมีให้เห็นอยู่ในโลกของเรา แล้วก็บอสโจ เป็นพ่อที่ดีมากนะเป็นพ่อบุญธรรมที่ดีมาก อุ๋งอิ๋งเคยพูดกับอุ๋งอิ๋งว่าถ้าเกิดได้2 ล้านวิวจะมอบทองให้1 บาทนะคะ กับน้องลำเพลินนะคะ แต่บังเอิญมันไม่ได้2 ล้านวิว มันได้แค่1,700,000วิว พี่รันว่าทองซื้อเมื่อไหร่ก็ได้ ให้เมื่อไหร่ก็ได้นะคะพี่รันว่า แต่ บอสโจเขาเป็นคนทำ YouTube เนาะพี่รันว่าทุกอย่างต้องมันให้ด้วยความจริงใจอะ่ะเราก็ต้องการ ให้ทุกคนเขารู้ว่าเออนี่แหละ ถึงอุ๋งอิ๋งไม่ได้ครบ2 ล้าน2 ล้าน2 ล้านวิวนะคะ ก็ไม่เป็นไร ในมันก็เป็นลูกของเราเนี่ยเราก็ซื้อให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นและก็อีกอย่างหนึ่งเพื่อ เป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋ง มีกำลังใจในการทำงานนะพี่รันว่า ไม่เป็นไรค่ะ ไม่จะสำหรับอุ๋งอิ๋ง ไม่ถึง2 ล้านวิว หรือไม่ถึง จะกี่วิวก็แล้วแต่นะคะได้ทองหรือไม่ได้ทองน้องก็ไม่ได้คิดตรงนั้นนะเพราะน้องเป็นคนคิดดีทำดีนะน้องเป็นคนคิดดีทำดี พ่อจะหยอกลูกอยู่เสมอว่าไม่ได้2 ล้านวิวก็ไม่ได้ทองนะอุ๋งอิ๋งก็จะบอกไม่เป็นไรค่ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังดอกพ่อบ่ถึง2 ล้านวิวก็บ่ได้ทองก็บ่เป็นหยัง หนูก็สิบ่เอานะคะพี่รันว่ามันเป็นภาพที่น่ารักนะแล้วพ่อก็รักลูกลูกก็รักพ่อนะพี่รันว่ามันคือทำให้เราติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะพี่รันว่าแล้วทำให้พี่รันช่องประเทศญี่ปุ่นเนี่ยต้องเอาขึ้นไลฟ์มาคุยไม่ว่าจะมีผู้ติดตามหรือไม่พี่รันก็เอาขึ้นมาคุยทุกวันนะคะแล้วก็เหมือนคลิปนี้ก็ลงคลิปสั้นนะคลิปสั้นบอกว่า ขึ้นหัวข้อว่าอย่าร้องนะคนดี เราไปเห็นทำให้เราร้องไห้ตามพี่รันร้องไห้ตามนะ เพราะมันเป็นภาพที่ประทับใจที่น้องอุ๋งอิ๋งกำลังแต่งหน้านะคะกำลังแต่งหน้า แล้วก็ น้องภูมิใจกำลังแต่งหน้าให้อยู่พ่อโจก็ไปเซอร์ไพรส์นะคะไปเซอร์ไพรส์ที่หน้าที่แต่งหน้านะคะที่แต่งหน้าแล้วก็ บอกให้อุ๋งอิ๋งอ่ะ น้องภูมิใจกำลังทาหน้าได้ครึ่งหนึ่งนะคะ เครื่องสำอางนะคะรองพื้นได้ครึ่งหนึ่ง พี่รันก็ไม่คิดว่าเขาจะเซอร์ไพรส์แบบนี้เขาบอกให้อุ๋งอิ๋งหลับตาสิลูกหลับตาสิลูกอุ๋งอิ๋งก็หลับตานะคะก็หลับตาลงนะคะแล้วก็ บอสโจก็ยื่นทองนะคะยื่นทองไปให้ ที่มือ แล้วก็อุ๋งอิ๋งก็อะไร อะไรคะอะไรคะภาษาอีสานพี่รันพูดไม่เป็นเนาะ อะหยังอะหยังอีพ่ออะหยังอีพ่ออะไรแบบเนี้ยก็ลืมตาขึ้นมาดูก็เห็นกล่องทอง แล้วก็เปิดทองนะคะเปิดทองดูก็เป็นทอง1 บาทนะคะรูปหัวใจ เป็นเรท1 บาทนะคะเพราะอุ๋งอิ๋งเขาอยากจะให้แม่เขาอยากให้คุณแม่มากเลยนะคะคุณแม่หน่อยนะคะพี่รันว่า น้องคงดีใจอ่ะไม่คิดว่าจะได้นะไม่คิดว่าจะได้แล้วไม่คิดว่าพ่อจะเซอร์ไพรส์แบบนั้นสุดยอดมากกับบอสโจแล้วก็อุ๋งอิ๋งก็น้ำตาไหลนะคะน้ำตาไหลเลยน้ำตาไหลเลยนะคะทำให้เราต้องร้องไห้ไปด้วยพี่รันก็เลยไม่เคยคิดที่จะทำคลิปสั้นแล้วก็นั่งพูดนะคะ พี่รันก็เลยต้องทำคลิปสั้นแล้วพี่รันไม่เคยคิดที่จะทำหน้าปกพี่รันไม่คิดที่จะทำหน้าปกพี่รันก็ต้องมาทำหน้าปกนะคะเอาหน้าปกอุ๋งอิ๋งที่กำลังร้องไห้ขึ้นมานะคะแล้วก็มาทำคลิป8 นาทีก็เอาให้ทุกคนได้ชมได้ดูได้ฟังได้ชมนะคะได้ มาฟังพี่รันพูดนะคะพี่รันว่านี่แหละความดีที่ อุ๋งอิ๋งได้ทำได้สร้างมานะพี่รันว่า บางทีเราทำแล้วไม่ต้องหวังผลตอบแทนอะไรเลยทำสิ่งดีๆไปนะคะอย่าง พี่รันก็จะอย่างแม่รันก็จะทำสิ่งดีๆไปโดยที่เราไม่ต้องหวังผลตอบแทนนะคะนั่งคุยคุยเรื่องอุ๋งอิ๋งมันมีเรื่องราวมันมีเรื่องราวให้เราได้ติดตามนะคะพี่รันว่าเราจะติดตามชีวิตของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อย บ้านแพงแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะตลอดไปแล้วก็พี่รันหวังว่า คลิปของพี่รันเนี่ย ทุกคนจะได้เข้ามาให้กำลังใจและก็มาฟังมาดูมาฟังนะคะว่าพี่รันพูดอะไรบ้างนี่แหละความดีที่หนูสร้างและนี่ความดีที่อีลาสร้างเด้ออีลาสร้างความดีที่อีลาสร้างนี่แหละ มันจะเป็นผลมันจะเป็นเกราะป้องกัน เราให้อยู่อย่างอยู่ดีมีสุขนะคะ แล้วก็ทองพ่อโจก็ไม่จำเป็นค่ะได้ กี่ล้านวิว เขาซื้อให้ได้อยู่แล้วนะคะพี่รันว่า เพราะฉะนั้นนี่คือกำลังใจไม่ถึง2ล้านวิวก็ให้ได้ค่ะขอแสดงความยินดีกับ น้องอุ๋งอิ๋งนะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วย แล้วก็แม่รันนะคะ อยู่ที่ช่องประเทศญี่ปุ่นก็จะเป็นกำลังใจให้คิดดีทำดี กรรมเราก่อความดีเราสร้าง แม่รันภูมิใจมากเลยที่ได้ติดตามแล้วก็ได้กดติดตามหนูแล้วก็ติดตามชีวิตหนูนะคะ แล้วก็หวังว่าสิ่งดีจะตามเข้ามาหาหนูตลอด และก็ตลอดไปนะคะ แล้ว แม่รันที่อยู่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็นกำลังใจให้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นที่คุยกันเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ หวังว่าทุกคนจะเข้ามารับชมและรับฟังและกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจแม่รันเป็นกำลังใจให้นะคะ อุ๋งอิ๋งนะคะ เธอคือ หนึ่งเดียวที่ได้ใจคนทั้งโลกนะคะ ได้ใจคนทั้งโลก และเป็นเด็กที่กตัญญู เด็กที่กตัญญูแล้วก็ปีต้องได้รับนะคะ เป็นเด็กกตัญญู แห่ง ปีนี้นะคะ สุดยอดแล้วก็จะเป็นเด็กกตัญญูตลอดไป แล้วก็ FC ทุกคนก็จะเทใจให้น้องอุ๋งอิ๋งตลอดไปแน่นอนแม่รันเชื่อแบบนั้นนะคะ และหวังว่าทุกคนจะทำช่องขึ้นมาเพื่อ พูดสิ่งดีๆที่หนูสร้างขึ้นมาและหนูทำขึ้นมานะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณหมีแพนด้าขอบตาดำขอบคุณFC บ้านฮักอุ๋งอิ๋งที่ให้ความเมตตาอุ๋งอิ๋งนะคะ หวังว่าเราคงจะได้เจอกันคลิปหน้าต่อนะคะ จะเอาสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ พี่รันนะจ๊ะ ประเทศญี่ปุ่นนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันนะคะ